พูดถึงในแวดวงของเครื่องรางวัตถุมงคลนั้นพญาครุฑ ของหลวงปู่เส็งและอาจารย์วราวัดโพทอง เป็นสุดยอดพญาครุฑนะคะที่ถูกจัดสร้างมาแล้วได้รับความนิยมเป็นอย่างมากพญาครุฑนั้นถือว่าเป็นเทพขั้นสูงที่มีมหาอำนาจมีความเจริญก้าวหน้ามีบารมีและมีทรัพย์มากช่วยดึงดูดโชคลาภล้างอาถรรพ์ปกป้องภัยอันตรายป้องกันภูตผีวิญญาณและป้องกันสิงสาราสัตว์ค่ะลูกค้าท่านนี้นำมาให้ซ้อนเลี่ยมเป็นเซตนะคะทั้งหมดถึงแปดองค์ในสไตล์แบบเนื้อทองคำทั้งหมดเลยสององค์นี้จะมีทั้งครุฑของอาจารย์วราวัดโพทองและหลวงปู่เส็งวัดบางนาค่ะโดยเลือกออกแบบงานเลี่ยมเป็นดีไซน์แบบเดียวกันในคอลเลกชันของเนื้อทองคำเนื้อขอบแบบซาตินสลับแกะลายประดับด้วยการฝังเพชรจั่วหัวและก็ตรงฐานให้มีความโดดเด่นจุดที่น่าสนใจก็คือการพับแผ่นหลังของครุฑต้องมีความเรียบร้อยเนียนเป็นชิ้นเดียวแบบไร้ที่ติหรือไร้รอยขาดการอัดอะคริลิกก็เป็นส่วนสำคัญนะคะสำหรับครุฑที่จะทำให้เราเห็น detail ของตัวองค์ครุฑได้อย่างชัดเจนด้วยการอัดบล็อกแบบไม่พอดีกรอบนะคะแต่ต้องมีเทคนิคในการล็อกแกนให้ได้สวยงามให้เห็นองค์ประกอบครบถ้วนงานให้ลูกค้าทั้งสององค์นี้นะคะด้วยใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองของงานเลี่ยมถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะและอีกหนึ่งสไตล์ก็เป็นในสไตล์แบบสามหูกับครุฑเนื้อทองคำลงยาของอาจารย์วราวัดโพทองค่ะดีไซน์นี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่เน้นการยกซุ้มแล้วก็เสริมด้านข้างนะคะด้วยเกลียวคู่ให้ดูมีเอกลักษณ์และดูมีมิติมากขึ้นพญาครุฑนั้นนะคะถือว่าเป็นเจ้าแห่งเวหาดังนั้นการที่ลูกค้าจะเลือก pattern นี้ในสไตล์แบบยกซุ้มสิงห์นั้นก็จะช่วยทำให้เสริมบารมีเสริมอำนาจของตัวกรอบขับผิวของทองคำนะคะจากสีลงยาขัดตัดกับทองซาตินนะคะให้ดูสะดุดตามากขึ้นหูและห่วงต่างๆตามจุดจะมีการเบิ้ลของทองให้มีความหนานะคะเพื่อรองรับแรงกระชากจากสร้อยคอนะคะเวลาเราห้อยในสไตล์แบบสามหูการเสริมเกลียวด้านข้างแบบนี้จะเพิ่มมิติของตัวกรอบนะคะให้ดูโดดเด่นทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังแล้วก็ยังทำให้กรอบดูมีมิติมากขึ้นอีกด้วยค่ะ pattern detail นี้นะคะจะมีการยกซุ้มทองไล่ layer จากซุ้มสิงห์และตรงฐานพญานาคตัดขอบเบาๆสลับซาตินและแกะลายข้างๆกรอบส่งงานนะคะให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองและใบรับประกันทั้งสามองค์ในสไตล์แบบครุฑเอามาต่อเนื้อทองคำองค์อื่นๆกันต่อนะคะในคลิปต่อไปค่ะใจสั่งทำปักหมุดหาซอได้ที่ปทุมธานีนะคะ